เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
เอโอ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผมต้นไม้ จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ <laughs> ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวบัตรลายใหม่นะครับทุกคน บัตรลายอันนี้เนี่ยก็จะเป็นบัตรลายที่มีชื่อว่า Magma นั่นเองนะครับ นี่ search เลยครับ เพื่อความรวดเร็ว Magma อันนี้เลยครับทุกคน มีโอกาสออกอยู่ที่1/35นะครับ บัตรลายนี้เนี่ยสามารถหาได้ 3 วิธีครับทุกคน วิธีแรกนะครับก็คือการสุ่ม แต่ว่าสุ่มเนี่ยมันจะต้องสุ่มในระยะเวลาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือวิธีที่ 2 วิธีที่2นะครับสามารถหาได้จากร้านค้าเรียวคอยนี่เลยร้านค้านี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับ วิธีสุดท้ายก็คือเราเนี่ยจะไปหาจากบอส4หางเจน3นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้อง warp มาที่เมืองนี้ก่อนครับทุกคนโคโนฮะเมืองใหญ่นะครับ นี่ลาดเบลดอะไรสักอย่าง นี่นะครับ เมืองนี้เมืองนี้อ่ะพอว่ามาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยนะครับ หาประตูเมืองที่มี บ้านนะครับ หลังคาสีแดงกับหลังคาสีส้มหรือสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็คือประตูนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการวิ่งตรงไปเลยครับ นี่ตรงมาตรงนี้ นี่บอสมันจะอยู่ตรงนี้เลยทุกคน นี่ครับเราก็รับ quest เลย รับ quest ออกมาตีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มัน cooldown อยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมารีวิว skill กันก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่บัตรลายของเขานะครับ จะมีแค่3 skill แล้วก็ไม่มีโหมดด้วยนะครับ ทุกคนครับ มีแค่3 skill เท่านั้น เฮ้ยเดี๋ยว บัตรลายอันแค่นี้ตัน 1,500 เลยเหรอ skill แรกนะครับ ก็ใช้เป็นจักระนะครับ อยู่ที่ 25,000 cooldown 22 วิ skill ที่2นะครับ ใช้จักระ 22,000 cooldown 25 วินะครับ แล้วก็ skill ที่3นะครับ skill ที่3เนี่ยใช้จักระ 22,500 cooldown 22 วินะครับ ประมาณนี้เนาะ22 25 โอเค ก็ถือว่ากลางๆครับ ไม่ได้ cooldown เร็ว มาเรามาดูรีวิวกันเลย ก็คือ skill แรกเนี่ยนะครับ จะเป็น skill นี้เลย ซึ่งมันสามารถปลดการ์ดได้ครับ แต่จะไม่ทำให้การ์ดแตกนะทุกคน คือยังไงดีอะทำให้แค่การ์ดหลุดเฉยๆครับ ไม่ติด stun นี่เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ครับ ปล่อย ปุ๊บ นี่มันก็จะเผาแบบนี้เลยครับ ติดเผาไหม้ แล้วก็คนที่กดการ์ดเนี่ยจะโดนปลดนะครับ แต่ก็น่าจะหลบได้อยู่นะ ต่อไปครับก็ skill ที่2 skill ที่2นี่ก็เป็น skill ที่ทำอะไรวะ โอเคครับ skill ที่2นี่อย่างนี้เลยทุกคนจะเรียกว่าคุกลาวาได้ไหมอะคนที่อยู่ข้างในนะครับจะติดเผา แล้วก็ติดสถานะหนืดด้วยนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยออกมาได้ยากแต่ไม่ใช่ออกไม่ได้นะครับทุกคนกดหลบก็ออกได้แล้วแต่แค่มันจะออกยากนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับ skill ที่3 skill ที่3เนี่ยจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นเราเนี่ยสามารถต่อ combo ได้ครับ นี่ ปล่อย skill ปุ๊บเห็นไหมครับทุกคนครับ มันจะมีแมกมาเนี่ยผุดขึ้นมาจากดินแบบนี้เลย ถ้าโดนศัตรูเนี่ยโหทุกคนดูครับทำ damage รัวๆทำ damage รัวๆเลยนะ ก็คือ skill ที่3เนี่ยต่อ combo ได้ครับถ้าโดนนะถ้าโดน คือมันจะทำ damage แบบรัวมากอะแรงนะเอาจริงๆ3 skill นี้ก็แรงแล้วครับ ทุก skill ติดน่าจะติดเผาหมดเลยนะทุกคนดูดิ โห skill โคตรอลังการอะ โอเค วุ่นวายนิดนึงนะครับ <laughs> นี่ skill แรกอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือมันสามารถปลดการ์ดได้เนาะ นี่ครับเดี๋ยวลองเผาท่อนไม้ดู ปั๊บ ติดเผานะครับ skill ที่2ก็ นี่คล้ายๆกับคุกครับแค่หนืดนะหนืดแล้วก็ติดเผาแต่หลบได้ครับหลบด้วยการกด X เนาะต่อไปครับก็ skill H นะครับ นี่ มันจะผุดขึ้นมาแบบนี้เลยแมกมา ทุกคนดู damage โอ้เกือบ180,000 <laughs> อันนี้ยังไม่ได้เปิดโหมดนะครับอันนี้คือในกรณีที่โดน3เป้าหมายนะครับ damage ก็โหเยอะเลยอะถ้าสมมุติเราเปิดโหมดด้วยเนี่ย200,000ขึ้นแน่นอนนะครับ นี่ ลองกับน้องเขาหน่อย ไอ้ skill แรกครับ ติดเผาปลดการ์ด skill 2ขังครับ แต่ออกได้นะออกได้ต่อไปครับ skill ที่3ถ้าจะให้ง่ายเนี่ยผมว่าควรใช้3ก่อนแล้วค่อยใช้2ครับเพราะว่า3เนี่ยจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นแล้วติด stun ใช่ไหมหลบไม่ได้นะครับแล้วค่อยใช้ skill 2เพื่อทำการขังเพราะ skill 2มันออกได้ไงเราเลยต้องล็อก skill 3ไว้ก่อนก็คือถ้าจะ combo จริงๆอ่ะผมว่าควร combo 3 2 1นะครับ นี่เดี๋ยวดูนะ อ่ะอันนี้น้องเขากาดเดี๋ยวผมกด skill แรกให้ดู ได้ยินเสียงไหมครับเห็นปะน้องเขาไม่ติด stun นะครับดาวไม่ขึ้นหัวมันเป็นการแค่ปลดเฉยๆนะครับทุกคนบัตรลายนี้เนี่ยนะครับผมว่าเอาไว้ฟาร์มดีกว่าเนาะแต่ว่า PVP ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่เราต้องจัด combo นิดนึง อ่ะมาครับทุกคนครับ เรามา combo กันก็คือ3 2แล้วก็1นะครับ เปิด3ไปก่อนเลยครับแล้วก็ตามด้วย2นี่ขังไว้ครับแล้วก็ skill แรกเป่าซ้ำเข้าไปอีกครับ ประมาณนี้เนาะ ได้อยู่ครับได้อยู่ แต่ผมว่ามันก็แล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าถ้าจะเอาไป PVP อ่ะ3อันนี้มันก็คงใช้ได้ไม่พร้อมกันหรอก อาจจะต้องจัด combo อื่นเอานะครับ แต่ถ้าจะใช้3อันนี้จริงๆก็เอาไว้ฟาร์มดีกว่าครับทุกคน ฟาร์มดีมาก เนี่ย กดปุ๊บ ดูดิ ดู damage ดิทุกคน ดู damage โห สุดยอดอ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนครับสำหรับ3 skill นี้ แล้วก็วิธีในการได้รับเนี่ยก็มีทั้งหมด3วิธีเลยนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย นี่มา combo เลยอะ จุกจุกเจ็บเจ็บ
万華鏡写輪眼。
โอ้โห damage เท่าไหร่วะเนี่ย 3-4 แสน ไม่เปิดโหมดนะครับ damage 3-4 แสน